สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คอกช่างตีครับเรือวิชาติฟาร์มครับ
ครับผม
วัดหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับพร้อมช่างตีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมช่างตีครับผมอยู่บ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผม
มื้อนี้มีของดีที่เด็ดแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆที่ตามหากันมาหลายเดือน
ครับผม
มื้อนี้ผมเห็นแล้วครับมื้อนี้ช่างตีได้นำเข้ามาหลังจากที่มันเงียบๆไปหลายอาทิตย์เลย
ครับ
เอาตัวแรกแล้วอย่างนี้ครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยมื้อนี้มีมาเปิดแบงค์อยู่สามโคมนะครับผมมี
สามเนาะ
แม่ลูกลูกแม่แล้วก็แม่ลูกลูกผู้นะครับแล้วก็
แม่ลูกสองโคม
แม่ท้องนะครับผม
อืม แล้วกับแม่ท้องอ่างๆแต่ว่าทุกตัวที่ผมเบิ้งนี่กำลังล่างอยู่เนาะผมท่านได้หูว่าสิเปิดจากตัว
แม่นครับ ครับผม
ก็อ้างทุกโตครับแม่บอกสันดีงามๆทุกโตครับ
ครับผม
เอาตัวแรกเลยครับแล้วอย่างไรครับ
ตัวแรกตัวนี้นะครับผมแม่ท้องนะครับท้องสิบเดือนแล้วไอ้
โอ้
ใกล้จะออกแล้วครับผมท้องครับเบิ่มจูเนียร์ครับ ส่วนสูงของเพิ่นสูงร้อยสี่สิบสี่ครับผม
ร้อยสี่สิบสี่เซน
ครับผม
อ๋อสิบเดือนเขาวัดเมื่อกี้เนี่ยร้อยสี่สิบสี่
ครับผมตะกี้เพิ่นร้อยสี่สิบห้าครับ
ตั้งขนาดสิบเดือนนี้เนี่ย อ้างคักอีหลีครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมกล้าการันตีว่า อ้างสุดเท่าที่ผมทายมากันครับ โอ้ยอย่าอย่าเลี้ยวจอเด้อคนที่ล่ม อ้างคักอีหลีครับคุณนะ หัวทองเพิ่นลงครับเรากับส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่เซนนี่ครับ ไม่ต้องเข่าหมครับ ได้ลูกมาประมาณจักโตแล้วครับให้ลูกมาจักโตแล้ว
ตัวที่สามครับในท้องครับผม
ถือว่ากำลังดีกำลังทรงลูกเลย
แมนครับทรงลูกครับ
โอ้โห ตัวนี้ผมก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ไปเลยครับตัวนี้ผมแนะนำมากๆอ่างไง
ครับผม
มากๆ เอาเบิ้งทั้งนี้นะ
ข้างในครับผม
ทั้งนี้ให้พี่น้องเขาเบิ้งโดนโดนหลดเขามีอยู่สามโค้มหนึ่งครับ เขาจะเลี้ยวจ่อครับมันบ่งามเออ เขาต้องค่อยๆก็เพิ่นครับเพิ่นทองใหญ่ครับแล้ว
ทองแง่ครับ
เบิ้งท้ายเบิ้งหาง คุณนะครับหางยาวเลยคอ ท้องโอ้โหท้องท้องนี่ลงหอดคอขาเพิ่นเลยไหมครับ
ครับผมใกล้ใกล้จะคลอดแล้วครับผม
เอาไปกับกันคอกล้อเลยครับนี่สิบเดือนแล้ว
แมนครับสิบเดือนแล้วครับ
อาจอนทันแล้วครับ อ่าคุณครับขวางยังนี่ขวางขวางกับกล้องผมไหมครับ อันนี้บ่เป็นลูกเพิ่นเด้อครับเพิ่นหนึ่งยุคคอกติดกันเสือลูกเพิ่นแม่เพิ่นอาบน้ำอยู่ครับ นี่ครับ มีตำหนิยังบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้คือมันเป็นควายผู้เฒ่านะตัวนี้ครับดังเพิ่นสี
อืม หอยเสียก
แมนครับกินเสียกจังน้อยครับผม
อ๋อเพิ่นกินเออเพิ่นกินเสียก
สอง
เพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อกี้เลยครับ
ครับ
เปลี่ยนเมื่อกี้เลยพอผู้เฒ่าเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยง เลี้ยงลามเลี้ยงปล่อยไปธรรมดาแล้วครับเสียกจนเก่าจนฟุยละ
แมนครับควาย ผู้ลงคนผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่ามันเป็นเสียกเป็นปอเพิ่นละมัน
แมนครับเป็นเสียกเป็นปอที่ครับอันผู้เฒ่าเพิ่นมักนี่ครับดัง <laughs> ขึ้นไปนี่
ครับผมบ่มี
พอเพิ่นบ่เคยออกไปใส่อีหลีครับมีเลี้ยงอยู่นี่แหละเขาบ่เห็นหรอกครับควายตามท้องตลาดอ่างใหญ่ขนาดนี้
ครับ
อันนี้ก็คือพาทีมงานมาผมก็ให้ทีมงานจัดการเปลี่ยนเขาให้เบิดทุกโตครับ เปลี่ยนเขาให้เบิดทุกโต อ๋ออ่างเลย โคตรแล้วครับแม่นี่ สุดยอดที่ดีครับ แบงค์ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
นี่ครับโอ้โหครับอ่างมากๆราคานี่ รีบเลยครับผมว่าราคานี่บ่แพงยังเมียนเลยครับ
ครับผม
กับส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่ท้องสิบเดือนแล้วมั้งครับเราอ้างขนาดนี้อ้างเท่าที่ผมเคยทายมาแล้วครับตัวนี้เป็นผมให้เป็นเบอร์ต้นๆเลยครับที่ทายมา ว่าในอ้างใหญ่ขนาดนี้เราสูงขนาดนี้นี่ครับอันม่วงอ้างแต่ส่วนสูงพอถึงร้อยยี่สิบเห็นหลายแต่ร้อยยี่สิบสี่แต่อ้างขนาดนี้ผมเห็นตัวนี้ตัวแรกครับ
ครับ
แนะนำแนะนำเลยครับราคาพอแพงความครับ โอ้ครับเอาครับตัวต่อไปนะครับ ครับผมโคมที่สอง
ครับผมคมที่สองเป็นแม่ลูกครับผมลูกแม่นะครับผม ตัวนี้ส้นสูงของเพิ่นร้อยสามสิบแปดครับไอ้
ร้อยสามสิบแปดเซน
ครับผม
สถานะเมียเพิ่น
สถานะคือ เดี๋ยวนี้ท่านล้อผสมครับลูกเพิ่นหัวจะได้เดือนกับอีกยี่สิบมือครับ
เดือนยี่สิบมือเป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกสาวของเก่าเจริญครับผม
ตัวเมียตัวผู้ลูกสาวเนาะเอ้ยลูกสาว
ลูกสาวครับผม
เอาเบิ้งดูมันคือตัวผู้เดี๋ยวผมซองเบิ้งดู
ครับผม
อ่าเรียกเรียกว่านั่นมัน
เพิ่น อาบน้ำเพิ่นเล่นโค้นมากครับเด่น
เรียกว่าหำมัน
แข้งขากระดูกดีครับผม
อืม
ส่วนแม่ของเพิ่นนี่คือเป็นสายเพชรอุดรครับผม ตัวนี้ครับ
เบิ้งครับเบิ้งด้านหน้าก่อน
ครับผมเบื้องด้านหน้าก่อน
จะลูกมาประมาณจากโตครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวที่สามเหมือนกันครับผมตัวที่สามที่ตามมาครับ
ถือว่ากำลังทรงลูก กำลังทรงลูกเลย
แมนครับ
อ่างครับคือกันนะครับแม่นี่
น้ำนมดีครับผม
โอ้โหอ่างมากๆอยากเห็นตอนเพิ่นท่านในขวดนี่เนาะนี่คักไว้ตัวนี้
ครับ ครับ ไงครับผมเล็บ
นี่ครับเบิ้งอ่างดี
ดีขาดีครับ
หน้าตาทางเขาสวย
เชื่องพร้อม
เชื่องความว่างามแล้วครับแม่นี่ เอายางเบิ้งด้านข้างครับ
เบิ้งด้านข้าง
ยางสีกว้างๆหน่อยครับจงควายจงแคบมางาม ไว้ตัวยาวยางให้พื้นที่เพิ่นหาเยอะจอดนะครับจอดจอด
อ่า
เบิ้งไข่เบิ้งความอ่างความหนาของเพิ่น ร้อยสามสิบแปดเซน
ครับผม
กับลูกสาวครับนี่
ลูกสาวก็เจริญครับ
หนาตึ๊บลูกสาวก็เลยเบิ้งรถเมีย เราไม่ได้ลูก เก่าเจริญอีก
ครับ
โหครับงามงาม
เบิ้งด้านท้ายครับเบิ้ง ไอ้
ครับเบิ้งไทย
เต้าเพิ่นครับเบิ้งนมเพิ่นครับหัวนมใหญ่ครับจับห้างดีครับผม
เต่าใหญ่เต่านมใหญ่ฐานเต่านมใหญ่พร้อมครับ
ครับผมเป็นควายที่ทรงลูกครับ
โอ้มักแต่กระดูกลูกเลยปะขาดีแข้งขาดีหรือ
ครับ
นี่ครับเบิ้งลูก
ไปทางพอเพิ่นหลายครับไปทางเก่าเจริญ
รอเลยลูกลูกลูกดีเลยงามเลยผมก็เลยว่าแต่มันตัวผู้มันตัวใหญ่ไหม
ครับ
แข้งขาดูกใหญ่ผมก็เลยว่าก้อยผู้
ขาหลังขาหน้าเหยียดดีครับผม
เออ
ลูก
งามเหรอครับผมนี่ โหอ่างอ่างแม่เรียกผมว่าอ่างครับเราแม่นี่อ่างครับอีกแม่เรียกมันได้ความสูงครับร้อยสี่สิบสี่ไม่ใช่ร้อยสามแปดได้ทรงลูกทรงลูกดีเลยครับ
ครับ
อีกสามสี่เดือนนะเบื้องนี่สิบ่เป็นโตนี่แหละครับลูกมัน
ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับคมนี่
ตัวนี้เปิดอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่ครับโหราคาเกิดพอซื้อพอเลี้ยง
ครับผมราคา
เอาเขาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ประจำฟาร์มนี่บ่อายไผแล้วครับสองตัวนี่
อันนี้ราคาห้องครับ
อืมยังต่อรองได้อีก
ราคา กะมีต่อโทรมาต่อรองกันได้ครับ
ได้นิดน้อยเนาะครับเพราะว่าผมกับว่าราคาบ่แรงนี่ครับตัวนี้ สองตัวเลยครับถือว่าราคาพอซื้อเลยครับ
ครับ
ควายอ่างมือนี่ได้ทายควายอ่างสองตัวปกติสิบ่ได้มีในคลิปเดียวกันขนาดนี้ครับ
ครับ
นี่ถือว่าดีครับนี่
นี่ละ
เอฟ ซี เขาได้เบิ้งคักๆได้เลือกคักๆครับ
ครับอันนี้แม่มะลิสายเพชรอุดรนะครับผม
คัดสรร คัดสรรเมียแย่งอ้างมาให้ครับ โอ้หมักน้ำครับหมักน้ำหมักน้ำอยากมีเงินเอาคนละครับเนี่ย
ครับผม
เอาครับตัวต่อไปนะครับ ครับผมตัวที่สามโค้งที่สามเอาสุดท้ายเอา
ครับ ครับตัวนี้นะครับเป็น ควายโคมแม่ลูกนะครับผม
แม่ลูก
ตรงเพิ่นเลย คือเป็นลูกกล้วยหนองบัวครับ มีเอกสารนะครับผม
โอ้ พันธุกรรมชัดเจน
แมนครับ
มีใบเกิดแม่เพิ่นเลย
ครับผม
ส่วนลูกเพิ่นก็มีใบเกิด
มีใบเกิดด้วยกันครับผม
นี่ครับพันธุกรรมสองสั้นเลย
ลูกเบิ่มจูเนียร์ครับผม
อืมสถานะสถานะเมียเพิ่นก็ตอนนี้
คือท่านได้ผสมครับผมพอลูกเพิ่นหัวตะได้เดือนกับอีกสิบห้ามือครับ
ทำผสมน้องพอลูกได้ เดือนกว่าๆเอาไปล้อผสมครับล้อผสม
แมนครับผม ครับ
ถือว่าพันธุกรรมดีมากๆครับ
ครับ
ดีมากๆคมนี่
ส้นสูงเพิ่นร้อยสามสิบแปดนะครับผม
ร้อยสามสิบแปดเซน
แมนครับผม
เบื้องหน้าเขาทางเขาหน้ากระบาลเพิ่นครับอัตลักษณ์ชัดเจน
นี่ครับลูกกล้วยหนองบัวครับ
เอิกบักเข้าหนาหนาได้ลูกมาประมาณจักตัว
นี่ครับลูกลูกซ้ายมันตัวแรกเลยครับผมเป็นควายสาวครับ
ลูกแรกเลยเนาะ โอ้สดมากๆ
แมนครับควายหัวตะสีเขาเต็มสามปีนะครับควายตัวนี้นะครับ
อืมนี่ครับ งามครับ
ครับ
งามครับหนาตึ๊บเลย
นะเดี๋ยวจุงให้เพื่อนง่าย
เอาเบื้องด้านข้างครับ
อนาคตไกลครับผม พัฒนามาสั้นหนึ่งแล้วครับ
เพราะว่าพันธุกรรมเพิ่นดี
แมนครับ
ไปได้อีกไกลครับให้ผลงานให้ลูกเขาอีกหลายโตเลยครับ นี่ครับ เบื้องโตลูกเพิ่น ลูกผูเนาะ
ลูกผูครับผมลูกเบิ่มจูเนียร์ครับกระดูกกระดีกันครับผม
นี่ เล่นน้ำครับเปียกนี่เอาเบิ้งแม่เพิ่น แข้งขาตัวนี้โอ้โหบางห่วงครับกระดูก ไง
ครับ
นี่ครับ ลำตัวดีเลยครับ smooth เลยงามครับแม่นี่ยังเป็นสาว ลูกแรกอยู่ครับ สาวลูกแรกอยู่
อ่ะยืนยืนยืนละ
แบงค์เท่าไหร่ครับคมนี่
ตัวนี้เปิดยุแปดหมื่นหาครับไอ้
แปดหมื่นห้าพันบาท
แมนครับกับพันธุกรรมกล้วยหนองบัวครับ
พันธุกรรมดีๆ
แมนครับ
พันธุกรรมดีมากๆครับ
ครับ
พันธุกรรมสองสั้นเดี๋ยวเมียเพิ่นก็ที่
ครับ จังไร
สถานะตอนนี้ก็
ได้ผสมเลยครับ
เดี๋ยวก็ได้ผสมครับ
แมนครับ
พอควายยัง ควายยัง ยังสาวอยู่
ครับ
ยังสาวยังสดยังให้ผลงานอีกหลายครับเอาไปเลี้ยงเดือนสองเดือนก็จะขึ้นแล้วครับ
ครับ
นี่ครับ
ไกลแล้ว
นี่ครับ ให้เบิ้งลูกเพิ่นอยู่พุ่นละ เอาฝากเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งเขาหน่อยครับ
ครับผมเบอร์โทรของผมศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด สอง สี่ แปด แปด หนึ่งครับผม ที่ตั้งอยู่บ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผม
ราคากะต่อรองพูดคุยกันได้
ครับ
ไกลๆกะโทรเข้ามา
ได้ครับผมโทรมาคุยกันได้ครับ
มามาพูดคุยเรื่องค่ารถค่าล้าหันไกลกะซอยกัน
ครับผม
การรับประกันตำนี้กะตำนี้คือยังเขาบอกอันใดมีเขาก็บอก
ครับผม
การรับประกันตำนี้กะสากลให้เขา
สากลไหเก้าครับ
นี่ภาพนิ่งผมท้ายเก็บมาให้ถูกมุมถูกโตครับ
ครับผม
รับรองว่าชัดเจนถูกโตว่ามีปัญหาแน่นอนครับ
ครับทุกตัวมีเอกสารนะครับมีใบหลอดนะครับพอดีบ่ถือนะครับเพราะพอดี
นะครับ
มันกะควายเปียกน้ำ <laughs> ยันเอกสารเปียกนะครับ
ครับ ว่ายากครับแค่
โทรมาหากัน
add ไลน์ add เบอร์แชทมาได้เบิดครับอยากเบิ่งภาพนิ่งอยากต่อรอง
ครับ
ได้เบิดครับบ่สะดวกมากอะโอนเงินมัดจำที่เหลือเก็บหน้าคอกได้เบิดครับโอนมัดจำค่ารถค่าไล่กันที่เหลือควายลงรถเบิ่งควาย
ได้ครับผม อู้ใหญ่แฮงว่ะ
แล้วก็ จ่าย ที่เหลือหน้าคอกได้ครับ
เขาคอดี
ตัวดีครับตัวดีมากๆตัวนี้โอเคครับวันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเอาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจการถ่ายคลิปครับขอบคุณช่างตี่ครับ
ครับขอบคุณครับผม